พลัดตกหกล้ม ทำไมต้องระวัง การเกิดพลัดตกหกล้มในโรงพยาบาล เป็นอุบัติเหตุอันดับหนึ่งของผู้ป่วยใน ผู้ชายมีอัตราการเกิดพลัดตกหกล้มมากกว่าผู้หญิง จากสถิติพบผู้ชาย 31 คน ผู้หญิง 17 คน คิดเป็น 64.58% สัญลักษณ์ Falling หมายถึง สัญลักษณ์ที่แสดงถึงผู้ป่วยในที่พักรักษาในโรงพยาบาลมีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดพลัดตกหกล้ม สัญลักษณ์นี้จะติดบริเวณหน้าประตูและในห้องพักผู้ป่วย เพื่อเน้นการดูแลและเฝ้าระวังเป็นพิเศษค่ะ สัญลักษณ์ Falling Star หมายถึงสัญลักษณ์ที่ผู้ป่วยนอกมีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดพลัดตกหกล้ม และปฏิเสธรถนั่งหรือเปลนอน สัญลักษณ์นี้จะติดบริเวณปกเสื้อของผู้ป่วยนอก เพื่อสื่อสารให้ทีมสหสาขาวิชาชีพ ดูแลระมัดระวังการเกิดพลัดตกหกล้ม ส่วนใหญ่เกิดจากสาเหตุ กล้ามเนื้ออ่อนแรงโดยกระทันหัน โดยไม่คาดคิด เวียนศีรษะ หน้ามืด ภายหลังได้รับยา โดยเฉพาะยาลดความดันโลหิต การที่ญาติปล่อยให้ผู้ป่วยอยู่เพียงลำพังเพียงชั่ววินาที การไม่เรียกขอความช่วยเหลือเมื่อลุกจากเตียง ลื่นล้มบนพื้นที่เปียกน้ำในห้องน้ำ เมื่อล้มแล้วจะส่งผลให้ผู้ป่วยได้รับบาดเจ็บ มีภาวะแทรกซ้อน มีการรักษาเพิ่มมากขึ้น นอนโรงพยาบาลนานขึ้น อาจส่งผลให้ผู้ป่วยมีอันตรายถึงแก่ชีวิต และส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจ ได้แก่ กลัวการล้ม ขาดความมั่นใจในตนเอง การทำกิจกรรมต่างๆ ลดลง การป้องกันพลัดตกหกล้มในโรงพยาบาล 1. ผู้ป่วยหรือญาติควรกดเรียกพยาบาล โดยเฉพาะเวลาลงจากเตียงหรือเข้าห้องน้ำ เพราะการล้มในห้องน้ำเป็นสาเหตุหลักของอุบัติเหตุ พยาบาลจะรีบเข้ามาให้การช่วยเหลือในการทำกิจกรรมต่างๆ อย่างถูกต้องและปลอดภัย 2. ดึงที่กั้นข้างเตียงขึ้น และใส่ที่กั้นระหว่างช่องข้างเตียงทุกครั้ง พยาบาลใส่ที่กั้นระหว่างข้างเตียง รวมทั้งปรับเตียงให้อยู่ในระดับต่ำสุด ล็อกล้อเตียง เพื่อป้องกันการพลัดตกจากเตียง ขณะที่ผู้ป่วยพลิกตัว หรือลุกนั่งบนเตียง ขอความร่วมมือผู้ป่วยและญาติไม่ดึงที่กั้นเตียงออกเอง หากต้องการลงจากเตียงให้กดเรียกเจ้าหน้าที่ 3. วิธีการเปลี่ยนเสื้อผ้าสำหรับผู้ล้มง่าย โรงพยาบาลจัดให้มีผ้าเช็ดตัวที่สวมใส่ง่าย สะดวก ให้ผู้ป่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าบริเวณด้านนอกห้องน้ำ เพื่อป้องกันการลื่นล้มในห้องน้ำจากพื้นห้องน้ำที่เปียก ใช้ในกรณีที่ท่านเดินไปอาบน้ำ 4. การนั่งสวมใส่เสื้อผ้า ช่วยไม่ให้ผู้ป่วยก้มๆเงยๆ ไม่เกิดการหน้ามืด วิงเวียนศีรษะ ไม่ยืนเซ หรือล้มลง 5. การลุกเดินภายในห้องพัก ผู้ป่วยควรนั่งบนเตียงเพื่อประเมินอาการวิงเวียนศีรษะจึงค่อยลงเดิน หากมีอาการวิงเวียนศีรษะให้กดเรียกพยาบาล
แนวทางป้องกันไม่ให้เกิดการพลัดตกหกล้ม กดเรียกพยาบาลทุกครั้งเวลาลงจากเตียงหรือเข้าห้องน้ำ ดึงที่กั้นข้างเตียงขึ้นทุกครั้ง สวมใส่ผ้าขนหนูและแต่งตัวข้างนอกห้องน้ำหรือบริเวณพื้นที่แห้ง ไม่เหยียบบนฝาชักโครกเวลาทำธุระส่วนตัว นั่งสวมใส่เสื้อผ้าบนเตียง ก่อนลุกเดินควรนั่งประเมินอาการเวียนศีรษะก่อนทุกครั้ง
การพลัดตกหกล้มในโรงพยาบาลเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามเด็ดขาด เราสามารถป้องกันการเกิดพลัดตกหกล้มได้เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วย ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลศิริราช ปิยมหาราชการุณ